เรียนมันตะกี้นะ เรียนเมื่อกี้ท้ายเห็นปั๊บกัด
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราแวะมาที่อู่ช่างเตี้ยครับ โอ้ แหมดูดิครับ จากไอ้คัสซีที่ เราเห็น ที่เราเห็นนะ พอมาผ่านมาอีกทีหนึ่งนี่ประกอบแล้ว อ่ะนี่เรามาดูวิธีเขา เรียกอะไรนะตีหมุดป่ะ ตีหมุดอ่ะเรามาดูเขาตียังไงเนาะ วิธีช่างเตี้ยเขามีสูตร
อันนี้เป็นในหนึ่งใน108วิธีในการตีหมุด
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าปกติเขาจะมี
ครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นว่าทำไมไม่ใช่เครื่องหนีบทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปเม้นเนาะ
อ๋อ อันนี้อู่เล็กๆครับ อู่เล็กๆเด็กๆทำ
บางคนก็ ชอบไปเม้นอีทำไมไม่ซื้อเครื่องหนีบนี่แหละอันนี้คือหนึ่งใน 108วิธีใช่
โอ้ยเครื่องนี้มัน เครื่องนี้มันแพง
ใช่ครับ พูดดักไปเลย
เนี่ย ใช้แก๊สเป่าแล้วก็ ตีนิดหนึ่งก็ได้แล้ว
มันจะมีไอ้บางคนว่าทำไมไม่เอาเครื่องหนีบ
นี่เห็นไหมนี่ นี่
ผมพูดดักไว้แล้ว
<laughs> โอ้ยไม่ต้องกลัวดอก ไม่มีใครเขาว่าหรอก
นี่ผม ดูคลิปอ่ะไอ้การตีมืออ่ะ ไม่ว่าแต่ใครถ่ายก็ช่างมันจะมีไอ้บางคนเนี่ย
อันนี้
รถแบบนี้เหล็กจะเสียความแข็งแรงเหล็กจะนั่นนี่จะเปราะ ทำไมไม่เอาเครื่องหนีบเหมอ
มันไม่ใช่ดอก ขนาดแต่อูใหญ่ๆเขาใช้แก๊สรนเหมือนกันนี่แหละ
ผมเลยพูดดักไปเลยไง
มันไม่มีหรอกไม่ใช้แก๊สรนน่ะ ใช่ไหม มันไม่มีหรอกไอ้เครื่องที่มันหนีบ แบนเลยอ่ะ โอ้ยใช่ดอก นี่ ใช่ธรรมดาที่ไหนนี่
ที่ไหน
เนี่ย ดูให้เคาะแบบ
เยอะ
นะ
เยอะ
นี่ ดูชัดๆเลยนี่
ป่านนี้นึกกระเดาไหมนี่
ไหนอันไหน อีกระเดาที่ไหน ยังไม่ได้เป่า
โอ้เนี่ยแต่นี่เนี่ยแต่นี่
นี่
ฮะ
นี่
เป่าตีไปเรื่อยๆ
ฮะ นี่เนี่ยแต่ถือไม่นี่
เราไปสั่งกิน
เอาหลังเสร็จแล้ว เรามัวแต่ยืนดูอยู่ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอู่เล็กๆครับ อู่เล็กๆก็ มีความสามารถ สร้างรถขึ้นมาใหม่ได้
ชายบ้านนา
ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา อันนี้คือคัสซีแบบ ผุหมดแล้วนะตั้งแต่ผมมาถ่ายให้ก็ใครที่เคยดูคลิปผมก็ จะเห็นว่าคัสซีเนี่ยผุหมดแล้ว ดูดิครับ พอตอนนี้มาแม่ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเลย เดี๋ยวผมจะมาติดตาม ให้ดูเรื่อยๆครับ
ต้องมาบ่อยเนาะมีใครอยากดูอะไรหรอ
ไม่มาบ่อยดอกนานๆจะมาทีหนึ่ง
เดี๋ยว FC บางคนนี่ไปถ่ายแต่ช่างเตี้ยเลย
ถ่ายช่างเตี้ยมีประโยชน์นะครับ แล้วถ้าใครอยากทำรถราคาถูกๆแวะมาได้เลย ช่างเตี้ยว่างั้นแหละ ช่างเตี้ยว่าถ้าอูอื่นแพงอะมาอูผม
ต้องมาแล้ว
รับรอง
นู่นไปแถวชุมพลน่ะนะได้เร็วกว่า
แถวชุมพลไม่ได้ดอก แถวชุมพลนี่ ออกรถใหม่มาบางทีก็ลืมใส่สแรกก็มี ลืมใส่สแรกลืมเชื่อมก็มีดิแต้มไว้อ่ะ
เอ๊ะ อย่าไปว่าเขาเป็นบางอูเขาทำดีแล้ว
โอ้ใช่ไหมโอ้ก็โทษ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขา
ครับก็โทษ เดี๋ยวก็ฟ้อง
ชายบ้านนาว่า
เดี๋ยวก็ฟ้องเราเนาะโอ้ก็โทษ
ก็ทำดีแล้วบางอูก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละบางอูทำดีแล้ว
ผม ไอ
ทำดีก็ดีต่อไป
แต่ก็เจอหลายคลิปนะ ที่มาถ่ายรถใหม่ๆอ่ะมาถ่ายรถใหม่ๆแล้วก็มา <laughs> ต่อเติมอยู่ที่เนี่ย ใช่ไหม
อย่าไปว่าอย่างนั้น
โอ้
ช่างสิงหมดงานยัง
ไหน
ช่างสิง
เหลือ หัว รถของดินด่วนอยู่ไม่รู้ว่า ยังไง
อ๋อ
รถของดินด่วนดึงทางซ้าย อันนี้ฟอร์ดเขาเป็นแบบไหนนี่ ทำไม
ท้ายสะบัดมา
ได้ ฮะ
สะบัดท้ายมา ท้ายสะบัดมา
ท้ายสะบัด แปลว่า ตีน เบิกตังค์ได้ยังนี่ขึ้นรูปได้แค่นี้แล้วก็เบิกได้แล้วมั้งตังค์นี่
เบิกตั้งแต่สงกรานต์กินเหล้าหมดแล้ว
โอ้นี่แหละเบิกตังค์เลยมาค่อยอยากฮะ เบิกตังค์พอเบิกตังค์เสร็จก็ไม่ค่อยอยากทำรถให้เขานี่ เราต้องทำรถเสร็จถึงเบิกแม่
สงกรานต์ทำไมเบิกจะมีอะไรกินเหล้าล่ะ
นู อันนี้โอ้ดูเขาได้แหนบมา อันนี้เขาไปตัดมาตัดมาเป็นชุด
อ๋อไม่รถเซตินหมดแล้วใช่ไหมช่างสิง
หมดแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อก็เรือรถไอ้บุตรต่อ
รถเซวุตต่อฮะ
ถ้าทำใช่ไหม แล้วมันทำไหมหรือเขายังไม่ตกลงกัน
ไม่รู้ยังไงแต่รถเอามาแล้วแหละ
1 ใน 108 วิธีนะ เยอะแยะ
ตีแค่นี้ก็ว่าเยอะแยะดู
มันไม่หลุดไปไหนหรอก เนาะ บ้านหัวบ้านท้ายหมดแล้ว
<laughs> นานๆไปเด้หนอมันขึ้นสนิมไปหนอ
ไม่มีหลุดแน่นอน
ไม่หลุดใช่ไหมไม่หลุดรับประกัน
ขนาดตอนเลาะออกอ่ะตัดหัวตัดดอกหมดแล้วตียังไม่อยากจะออกเลย
ก็ยังตียังไม่ออกอีกโอ้
ผู้บ่าวเป็นดำนะ
ไอ อันกาทาเขาบอกว่าเจ้านักเลงบอก พูดดิ
โอ้อะไรสองก้อน
มาถึงมายกนิ้วสองนิ้ว
สองก้อนเลย ติดพวกจันดี
ขอสองขอสองครั้งแรก
อัน
ขอสองเลย
ครั้งเดียวไม่พอขอสอง ไอตอนว่าเราขอสองพอตอนเขาให้ทำจริงๆโอ้ยเธอแรกก็จิตใต้ละล่ะเอ้ย
โอ้ย
พอละละ
<laughs>
ขอสองเลยวะ
ย่านว่าได้หลายขอซองขอซอง
เออ เออ
พอเขาให้อีหลีโอ้พอละละ
พอแล้วแหละ
สำนีละ
ไอตอนแรกขอครึ่งเดียว บอกว่าตามไม่เอาหมดดอกเอาแค่ครึ่งเดียว
ใช่ ติด ตับคุณนะ
มันเคยเจอไง
ตับคุณนะ
ไปขอเขาเราบอกว่าไอ้มีปัญญาเท่าใดเอาโลด อ้าวเอาซะมึงบนเลยไฟใหม่เลยทุกวันนี้นะ ขอซองก็พอน้อง เมื่อเตียนหนึ่งก็โอ้เบิดแห้งแล้วพอแล้ว <laughs> สักนี้ละ
อย่างหนึ่งเอาไว้ฝากไว้ก่อน
อีกอันหนึ่งฝากไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเอา ไปหาเบิ่งบังไฟ
อ๋อหินลาดนะเอีย
ผมเสียดายจนเมื่อวานไปเอาหินให้เขา
โอ้ขบวนแห่
นั่นแหละ
โอ้
ไปเอาหินเฉยเลยไหม
เสยเลย
อันมีงานก็มีตอนจะไปดู
เลย
บังไฟไหม
ขาดรายได้เลย
ไหนก็ไปเอารายได้เลย
รายได้ไอ้นั่นก็รายได้เหมือนกัน
ใช่
มันมวนพร้อม เดี๋ยวเบิ่ง
<laughs> โอ้ยปนนี้มีแต่สาวๆเนาะ ไป
จุดมองใดล่ะ
บ่ไปเบิ่งหยังดอกเบิ่งแต่ผู้สาวนั่นล่ะ
เพราะว่าหมู่หาอยู่หม้องใดบ่หมู่หา
อันนี้ในหินลาดเลยมันบอก
อยู่หมู่หาหินลาดจักอยู่ไสดอก
อันนี้ช่าง
ก็ในตัวหินลาดแล้วเนาะ
ไอ้ ช่างเตี้ย
ก็บ่รู้ก็หินลาดมันมีจักงูหรือเมื่อวานน่ะตำบลหินลาดน่ะ
ฮะ ฮะ ช่างเตี้ยต้องโป้ไหมคัสซีนี่โป้นี่หนึ่งบ่
บ่โป้ดอก
โป้เก็บรอยหรือไม่ต้อง
อาจจะปูแต่ตรงนี้มันจะเป็นเต้ารับอะพวกตำแหน่งพวกเต้ารับอะมันจะปิดอันนี้อยู่พอดีเลย
มันแนมบ่เห็นดอก
ที่มันผุที่มันเนี่ยที่มันผุ
แนม ใช่ ใช่ไหม
เต้าอะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เต้ารับ
มึงจะไปหาพ่นสีนั่นเด้อพ่นสีดำๆแหล่ๆไปพอมันกลบเกลื่อนเนี่ย
<laughs>
เป็น
เอาเดี๋ยว
สีน้ำมันนี่แหละ
ขออนุญาตไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เออ พ่นสีน้ำมันมันจะคอยกลบเกลื่อนไงเพราะว่ามันจับแล้วมันหนา
เดี๋ยวหลับคลิปนี้ bye bye ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่ช่างเตี้ยค่อยประกอบทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ก็ต้องขี่รถมาวนเรื่อยๆแหละครับทางนั้นก็ไม่รู้
ได้ซอยก็พริกบ่ล่ะมื้อเนี่ย
แบบนี้ ดีครับ